ครับผมตัวนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เครื่องวัดความชื้นของ AND MX50 นะครับ ลอง test เครื่องเปิดเครื่องมานะครับ รอบูตสักพัก ครับผม ครับ วางของเข้าไป กด start ครับ เครื่องทำงานปกติแล้วครับ อันนี้ อุณหภูมิกำลังขึ้น ความชื้นนะครับ โอเค แล้วก็ ฮีเตอร์ตลอด แล้วก็ stop ครับ มีปัญหาเรื่องซ่อมเครื่องชั่ง moisture ทุกยี่ห้อนะครับ ติดต่อ Precisa ได้ครับ ยินดีบริการครับ สวัสดีครับ